ปัญหาอยู่ตรงไหน ใจฉันมีความสุขได้ไงก็ดูใหม่ เราโยนไปให้คนอื่นมีอำนาจเหนือเรา เราสูญเสีย self control เราโทษคนอื่นกับความทุกข์โศกในชีวิตของเรา และเราก็รู้สึก ให้เครดิตกับคนอื่นด้วยเนาะที่ทำให้เราเป็นสุขเป็นสุข มันไม่เกี่ยวกับเขา ต่อให้เราพูดดีพูดเพราะยังไงก็ตาม แล้วเขาเกลียดเราเนี่ยเนาะ เขาก็หงุดหงิดอยู่ดี ต่อให้เราไม่ต่อล้อต่อเถียงเขาพูดมาเราเงียบเขาก็โกรธอยู่ดี มันไม่เกี่ยวกับข้างนอกเลยเนาะภายนอกรายล้อมทั้งหมดผ่านภาษาเข้ามาข้างใน ไอ้ส่วนที่เป็นประสบการณ์มันเกิดขึ้นในโซภายในจิตใจของดวงวิญญาณ Master ไม่ได้หมายถึง control ข้างนอกได้ โคตรเหนื่อยเลยจะบอกให้ ถ้ายังจะทำก็ไม่ว่านะครับ แต่วันหนึ่งจะได้ตระหนักด้วยตนเองว่ามันไม่ค่อยสำเร็จหรอก นอกจากเรามีสายสัมพันธ์อันหวานชื่น แล้วก็มีอำนาจที่เหนือเขาล้นพ้นเราอาจจะ control บางคนได้ แต่มันไม่จริงหรอก ดังนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าที่จะไปจัดการสถานการณ์หรือผู้คนข้างนอก จึงหันกลับมาจัดการกับ mind จิตใจของตัวเอง ไม่เกี่ยงงอนรูปแบบ อานาปานสติก็ได้ ทุกรูปแบบได้หมด เพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรามีสองสิ่งที่จะต้องการ ความสงบ กับ concentration